EP 2 นะครับเราก็มาทดลองขับ เจ้า nissan almera 1.0 VL Turbo นะครับผม คันนี้เท้าความมานิดนึงก็คือเป็นรถที่ใส่ ผลิตภัณฑ์ของแต่งของ HKS นะครับก็จะมีกล่องนะครับคือกล่องเนี่ยจะเรียกว่า HKS Power Editor นะครับส่วนท่อไอเสียเนี่ยจะเป็น HKS Legal Muffler นะครับ2รายการนะครับ แค่นี้ จะทำให้รถแรงขึ้นจริงหรือเปล่าในงบประมาณสุดพิเศษ17ใบเทา ถูกนะแต่ก่อนได้ยินของ HK เนี่ยหลักหมื่นไม่ต้องคุยนะครับคุยกันหลักแสนแต่ตอนนี้ HKS Thailand ก็บุกตลาดใหม่เนาะใช้บ้านเราเป็นฐานการผลิตนะครับและก็เอาใจตลาด ในบ้านเรารถกระบะก็มีของนาวาร่าก็มี Almera ก็มีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่าไอ สิ่งที่ใส่เข้ามาเนี่ย มันจะมีผลยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นเนี่ยคืออุปนิสัยของ Almera 1.0 เนี่ยที่หลายคนได้ลองขับคืออาจจะบอกว่ามันเชื่องช้าไปนิดนึงการตอบสนองนะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปใน EP 1 คือว่ารถเนี่ย ถูกจำกัดด้วยเรื่องของมลพิษนะครับ emission control นะครับ และเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับจึงต้อง จำกัด ความรุนแรงไว้แค่นั้นแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถขับขี่ได้ง่าย นะฮะ
พี่พีแต่ผมประทับใจว่ะข้างในมันกว้างอ่ะ
มันเหมือนจะเล็กก็ มีแต่คนบอกว่าเล็กเล็กเล็กไม่เล็กนะครับ
เออ
แม่งช่างแอร์ในตำนานเลยนะครับ
ผมว่าเป็นรถแบบใช้ในครอบครัวขับในเมืองสบายๆเลยเนี่ย
คือจริงๆอ่ะ Almera ตอนเนี้ยแม่งใหญ่กว่าสกายไลน์รุ่นเก่าอ่ะแม่งใหญ่ใหญ่เลยอ่ะนะครับเพียงแต่ว่ารุ่นนี้การดีไซน์เขาเน้นความปราดเปรียว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่บวมเหมือนรุ่นเก่ารุ่นเก่าจะดูใหญ่แบบเหมือนเทียน่าน้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือปรับให้มันโฉบเฉี่ยวแต่ผมชอบนะรู้สึกว่ามันสปอร์ตขึ้นเยอะเลยอ่ะ แต่ก่อนมันจะดูแบบรถบ้านจ๋าบวมๆคันโตๆอะไรอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ปรับโอเคอันนี้โฉมใช้ได้เลยฮะก็ถือว่านิสสันมาถูกทางแล้ว วัยรุ่นก็ได้ผู้ใหญ่ก็ดีเอาว่ากันเถอะนะครับผู้ใหญ่หัวใจมีไฟอะไรเงี้ย ส่วนผมหัวใจไฟครับไฟแน้นลนตูดนะครับผม
นึกว่าไฟราคา
ไฟราคาอันนั้นมีครับอันนั้นมีแต่ว่าไฟนั้นมันกบหมดอะไรเงี้ยก็ การตอบสนองคันเร่งนะครับที่รู้สึก แรกๆเนี่ยคือกล่อง power editor เนี่ยการตอบสนองคันเร่งเบานี่ผมแตะคันเร่งเบาๆนะครับ เรายังไม่ได้เหยียบจมนะครับ คือเราจะลองรถในเงื่อนไข condition ของการขับขี่ใช้งานจริง
อืม
แต่เบาๆอย่างเงี้ยประหยัดน้ำมัน
มัน
ถ้าเป็นแบบ รุ่นเก่าเนี่ยมันต้องเหยียบต้องย่ำไงมันเลยกินน้ำมันมากกว่าส่วนเสียงท่อเนี่ยก็ เดินเบาเนี่ยไม่ต่าง แต่ว่าตอนอัตราเร่งเนี่ยก็อาจจะมีเสียงฮึ่มๆบ้างเรียกว่าต้องเร้าใจเนาะคนที่ใส่ของ HKS เนี่ยก็ต้องการความสนุกสนานในการขับขี่นะครับ อ่ะคนนั่งหลังเป็นไงเสียงฮึ่มไหมครับ
โอเคเลยพี่ มันก็ไม่ได้แบบ มันไม่เหมือนท่อที่ผมเคยนั่ง
ไม่เหมือนท่อแป๊ดอะนะ
ไอพวกนั้นนี่ถ้านั่งข้างในนี่โคตรรำคาญนะ
คืออันนี้เสียงจะทุ้มๆรู้สึกว่าแบบเหมือนขับรถใหญ่อะไม่เหมือนเครื่องพันอะ แต่เน้นย้ำอีกทีครับ ผลิตภัณฑ์ 2 อย่างกล่อง HKS Power Editor และท่อเสีย HKS Legal Legal แปลว่ากฎหมาย คือท่อที่ถูกกฎหมายนะครับ 2 อย่าง 17 ใบเทาหรือ 17,000 บาทนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าระยะรับประกันเนี่ย 3 ปีเหมือนเดิม Nissan GT Auto Car จัดให้นะครับ การตอบสนองเนี่ยทำได้ต่อเนื่องนะครับ คนขับเนี่ยไม่รู้สึกว่าเครียดคนนั่งก็ไม่เครียดนะครับ คุมคันเร่งง่าย แต่ว่าแตะเบาๆมันก็ไปแล้วเนี่ย ผมแตะเบามากเลยมันไปแล้ว มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วอย่างเงี้ยจะทำให้มันรู้สึกขับง่ายและประหยัดน้ำมัน นะครับ ส่วนเรื่องของอัตราเร่งแบบเต็มๆนั้นเดี๋ยวหาจังหวะ อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะลองเร่งให้ดูแต่ภายใต้เงื่อนไขของกฎหมายนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ขึ้นสะพานทางชันนะครับ แล้วความเร็วเนี่ยประมาณสัก 60 มันไปได้เลยนี่ ถ้าเป็น standard เนี่ยก็ต้องเน้นคันเร่งมากขึ้นนะครับ อันนี้เบาสบายนะครับ คือความเร็วระดับ0ถึง60เนี่ยเราจะใช้บ่อยมากโดยเฉพาะการขับขี่ ในเมืองนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่า กล่องตัวนี้เนี่ยทำคันเร่งมาได้เนียนมาก ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ การขับขี่เนี่ยไม่มีอาการกระตุกกระชากไม่มีตึกตักตึกตักอะไรอย่างนี้เลยทำให้รู้สึกว่ามันขับสบายและสนุกกับมันนะครับ อย่างน้อยคุณจ่าย 17,000เนี่ย คุณได้ตรงนี้แน่ๆ คือความนุ่มนวลในการขับขี่ การตอบสนองที่ดี อันนี้ผมว่าแม่งคุ้มคุ้มละด่านแรกเนี่ยคุ้มละ แต่ลองดูซิว่าถ้าเราต้องการกำลังแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเช่นอัตราเร่งหรืออัตราเร่งแซงเนี่ยมันจะได้สักแค่ไหน ตอนนี้คือเรา จะลองจอดออกนะครับ ลองอัตราเร่งนะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยเราจะใช้ภายใต้กฎหมายกำหนดนะฮะ เดี๋ยวรอจังหวะรถว่างแป๊บหนึ่งครับผม นี่สำหรับคนที่ถอยหลังไม่เก่ง มีให้ท่านทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับ Top View Camera นะครับก็คือถ้าไม่รู้ว่า status ตอนนี้รถมันอยู่ตรงไหน มันจะมีผลมากเลยกับการจอดเลียบฟุตบาทนะครับ เอ๊ะเราจอดตรงยังวะ เราจอดชิดหรือยังเนี่ย มันจะฟ้องเลยเนี่ย สมมตินี่นะ เออ ตรงเป๊ะเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นวิวกล้องถอยหลังนะครับ ว่ารถข้างหลังเรามีคนหมากะลาทรายใครมาเมานอนอยู่ท้ายรถไหม โอเค ไปนะครับ ผมกดจมแล้วนะ โหดึงอ่ะ ดึง smooth ดีอ่ะนะครับ โอเคพอครับความเร็วไม่เกิน120พอแล้วครับ อัตราเร่งนะครับ มันดึงดีมากแต่ ไม่ใช่ดึงฉูดฉาดแต่มัน smooth และมันเร็วนะครับทำให้การขับขี่รู้สึกว่าโอเคคือเรา รู้สึกสนุกแต่รู้สึกว่าเราไม่เครียดนะครับเป็นรถที่สามารถขับได้ทุกวันแรงเมื่อไหร่ก็จะแซงสมมติอัตราเร่งแซงปุ๊บเราก็จะจิ้มคันเร่งลงไปเลยสมมติว่าเฮ้ยเราจะเป็นต้องแซงกระทันหันเราก็จิ้มเลย นะฮะ โอเคครับพอครับปลายตีนปลายดึงได้ลึกกว่าเดิมนะครับ ส่วนการขับขี่อ่ะโอเคไหนๆลองแล้วโอเคสมมุติว่าเราขับขี่ออกต่างจังหวัดปุ๊บเอาแค่120นะครับ เดี๋ยวผมแตะเบาๆนะครับรอบ 2,000 ดู รอบ 2,000 เอง ประหยัดแน่นอนนะครับแล้วก็เสียงของท่อไอเสียเนี่ยอาจจะมีหึ่มๆเข้ามานิดนึงนะครับแต่ก็เป็นปกติซึ่งคน ลงทุนซื้อท่อแบรนด์ HKS เนี่ยต้องมีความแรงในหัวใจความเร้าใจนะครับก็จะมีเสียงให้พอรู้สึกว่ามันๆแต่ไม่รำคาญนะฮะโอเคครับก็ จบการทดสอบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกครับ ในงบประมาณ17ใบเทานะครับได้ผลิตภัณฑ์ของ HKS Thailand นะครับซึ่งมีมาตรฐานเหมือนกันทุกอย่างนะครับใส่กล่องแล้วไฟใหม่โชว์ ขับแล้วไม่มีปัญหาอะไรระยะ รับประกันนะครับ warranty ยังอยู่ในยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็ EP 2 นะครับก็จบกันสนุกสนุกครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Nissan GT Auto Car นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับเจ้า Nissan Almera 1.0 VL Turbo นะครับ พร้อมชุดแต่ง HKS นะครับก็จะมีกล่อง HKS Power Editor นะครับและท่อไอเสีย HKS Legal Muffler นะครับ ถูกตังมากเลยอยากได้เลยนะครับอยากรู้ต้องลองครับผมงบประมาณแค่นี้ 17,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ